ตุ้มพญตุ้มพญเอ็ดเราเฮ็ดหยัง ฮะ
คือตังหลายแท้มันนะ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งอย่าปากอย่าปาก ไปมาพี่น้องไปเบิ่งเราเฮ็ดหยัง จอดแล้วจอดแล้ว จอดแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร เฮ็ดหยัง
โอ
อ้าวโว้ยจะไปจัดตอนเย็นเนี่ย
โอ้้ เงินออกเหลือสำนั้น
ซื้อเลยแค่นี้
เอา จะไปแต่ว่าคนไปจัดมาเนาะก็เหลือแค่นี้เอาอะไรมากมายเนี่ยไปจัดมาเนาะ
จัดอะไร
เฮ้ยจัดอันเดียวแล้ว
อะไร
อื
เฮ้ยจัดเลย
มทำเป็นไม่รู้
อ้าว จัดอะไร ฮะ
เฮ้ยก็จัดตังค์ไปส่งให้เมียไง
อันนี้ โอ้ นี่เลยคนจริง
โอ้ย
เอ้
คนจริง
ย
โอ
ทำเป็นไม่รู้
้ โอ้ย
จัดส่งให้มันทุกเดือนไง
จัดส่งให้ทุกเดือนโอ้โหสุดยอดเลย
เออ เดือนละสี่ห้าหมื่นดูมันบอกว่าเอาใช้เลย เนี่ยหกร้อยพอเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยเนี่ยมันบอกว่าเอาไว้แค่นี้พอแล้วอ่ะ
แม่นบ่
เออ
โอ้ย
เฮ้ยแค่นี้เราก็ไปจัดได้เนี่ย
จัดอะไรอีกเหรอ จัดกับข้าว
จัดไง จัด
ไม่มีอะไรแล้วชีวิตนี้มีจัดอะไรแล้วเมื่อกี้
เออ อย่าไปคิดลึกดิพี่ว่าคนไปจัดอะไร
เอาคิดอย่างเดียวแล้ว
เอ้ยคนเราเขาจะไปจัดเด็กเนี่ยเรา
ไปไปจัดเด็ก
เอ้ ยเพื่อนว่า
โอ้
เพื่อนว่าอย่าว่าบอกว่าไปจัดมันว่าสิพาว่าเขาจะพาไปจัดเด็กเนี่ยนะโอ้ยำแล้วนะ
โอ้กลับมาต่อเห็นน้ำตาน้ำเงินนะโอ้
เอา
เงินเดือนทั้งห้าหกพันมันก็เหลือสำนี้
ยขึ้นเหลือ เออ
เอา คนเขาหัก
จัด
ว้าวมาเลยหน้าเศร้า อย่าหน้าเศร้า
คนเขาหักลูกหักเมียเป็นทีละ
อ๋อโอ้ยคืออยู่
เรื่องจัดเรื่องจัดเขาเขาเขา สิ้นเดือนปั๊บเนี่ยเขาติ๊กไว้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 
อืม
พอดห้าปีสามเดือนเมื่อไหร่กูจัดให้มันนำใจไปเลย
นี่ มันต้องอย่างนั้น
ฮะเออ
แหมเห็นตุ่มนับ
เขาเขาก็ต้องดันได้ไหมติ๊กไว้แล้วเนาะ ซีหนังมาไว้มันเอาไปเท่าใดเท่าใดเขาจัดตามเงินนะ
เดี๋ยวก็อยากจะโชว์บ้างนะว่ะ
ไหนไหน
เบิดเนี่ยเบิดตัวดีเราเลยมีแค่นี้นี่อยู่เฮ็ดยังไงเนี่ย
อันนี้
เอาละไป
ไม่อันนี้ก็เลย
เฮ็ดยังไงนี่
นี
อันอันนี้ก็เหลือจัดเหมือนกัน
่ อันนี้ก็เหลือจัด
จ่ายจัดกับข้าว
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเหลือจากลูกจากเมียเพิ่น <laughs> เหลือคนละบกี่ร้อย
นี่นะครับเบิดเบิดเนี่ยเบิดตัวผมเลย
น้องนั้น
ทั้งทั้งเดือนนี่นะครับนี่ของผมนี่ครับนี่ค่ากับเขาผมก็ยังบ่พออยู่เลย
เออ
ต้องส่งให้เมียหลายๆก่อนที่เขาที่ว่าโอ้ยผัวคนอื่นก็ส่งหลายแท้บ่น้อยหนาครับผมต้องส่งหลายๆไว้เออ
เจ้าของได้สำนี้
อ่าถ้ามีบ่ไปยังครับขอให้ลูกให้เมียได้กินครับโอ้ย
นึกว่าจะไปจัดในนั่นนะคิดอย่างเดียวแล้วค่อย
นี่คนเขาคิดลึกแสดงว่าเป็นนั่นแน่น่ะ
โอ้
เอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ย แค่แค่
นี่ก็บ่ธรรมดาคือกันนี่ครับนี่
เออ
นักก็คือ
หลายหลายหลาย
รุ่นนี้นี่ของผมเนี่ยเขาบอกว่าลูกเมียต้องมาก่อน
บ้า
อันอื่นทิ้งไว้ทีหลัง
บ้า
ผลสุดท้ายมันเอาไปเปย์
แน่นอนด้วย
กิ๊กหมดโอ้โห
โอ้
โอเค
นี่เรานึกว่าจัดจัดอะไร
อ้าว ส่ง
จัดการส่งให้เมีย
ส่งเออจัดจัดนี่มันต้องฟังให้ดีๆนะไม่ใช่จัดเด็กนะจัดจัดจัดตังค์เห็นไหมจัดเนี่ยเลี้ยงตังค์อ่ะจัดเอ
อ๋อแหมเห็นซุ่มเรานึกว่าจะเตรียมไปจัดเด็กซะแล้ว
อ เออ
ไอ้ที่จริงก็บ่เหลือจัดอย่างดอกครับพี่น้องเอ้ยสาขากับข้าว <laughs> เหลือทำนี้นี่แหละครับ
พอสิ้นเดือนเนี่ยก็ได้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 จับจับนี่จับมาพอสองชั่วโมงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเขาก็มาเก็บค่ากับข้าวแล้ว
เนี่ยจับเขาก็มาเอาแล้วครับนี่เงินนี่ครับนี่มันเจ็ดแปดร้อยนี่ครับนี่จับพ่อให้
หอมหอม หอมไหม
เงินโมกี่
มัน พ่อให้มันหายคิดถึงกันสิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักหน่อยหอมหอมหน่อย
เงินโมกี่ร้อยเดี๋ยวเขาก็มาเอาตีเป็นเงินไทย
เดี๋ยวเขาก็มาเอาครับเลิกงานแล้วเขาก็มาเอาแล้วครับนี่
ตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวบอกครับอ๋อถ้า ตีไปเอาสองสองร้อยนี่ก็ตีไปซะพันแปดซะครับ
อืมเอาตี
หอม
เออเอานี่
พันแปดกลมๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมไปก่อน เดือนหนึ่งจะได้เห็นตังค์แค่นี้เดี๋ยวอีกประมาณกี่ชั่วโมงนะ
เออ นี่แหละครับคนทำงานในไซส์สำนี้เนี่ยเอาไปจ่ายค่ากับข้าวครับมื้อแลงเขามาเก็บค่าข้าวก็หมดแล้วครับ
ว่าอีก สองสองชั่วโมงเขาก็มาเอาแล้วแต่ละเดือนได้จับซ้ำนี่แล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงเดี๋ยวเขาก็มาเอาแล้ว
แต่ว่าเบ้า เบ้าถึงนี่เฮ็ดงานแต่ละเดือนนี่ก็เป็นแต่น้อยใจเด้เนาะ
แมนอยู่กันนะเอาเบิ่งแน่หน้าตาตังมันเป็นยังไงเนี่ย ฮะ
เออ
เอาเลยครับกับข้าว
รูประบายคำๆเนี่ยมันที่ไปแล้วเดี๋ยวเออ
แม่นบอก เมื่อกี้หอมแล้วชื่นใจ เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงก็ไปซะแล้ว
เบิกเท่าแก่เท่าแก่ไปใช้เบิกเท่าแก่จัดจัดซะเนาะจัดซะเนาะ
จัดอะไรจัดกับข้าวอีกไม่พอ
จัดกับเขาแล้วมาลงไปได้กินเนาะเบิดแล้วนี่กับเขา
เอาเก็บเก็บเดี๋ยวมื้อแลงเขาก็มาเก็บเงิน กับข้าว
กิน
ได้
โอ้
นี่ยัง
ใช้แต่ค่ากับข้าวเนี่ยแหละครับคนทำงานครับนอกนั้นนะให้เมียหมดเพิ่นว่าบ่เหลืออีหยัง
เอากับเบิดล่ะ ข้านฟังมันจมมานะครับผมก็เลยส่งไปให้
จะได้เศร้าจมบ่
โอ้ยได้เงินปั๊บนี่
โอ้
ว่าเฮ็ดงานเหือหน่อยเหือยัง
อ่า
แต่พอได้เงินนี่โอ้ยหน้าบ้านผู้เลียเจ้เจ้เขายังบอกว่าเจ้เจ้เว้ยยังยิ้มปากสี่สิบ
เออเจ๊ ยิ้มเลยแล้ว
บัดผัวนะก้มหน้าเฮ็ดงานตอดตอดตอดเฒ่าแก่ด่าเสาด่าแรง
หัวแล้ว
ว่าสิอัดคลิปตอนเฒ่าแก่ด่าเออเหตุการณ์เฮ็ดงานส่งไปมันเบิ่งอยู่
แม่นอยู่
โอ้มาละเก็บละ
อือ
ให้อุ่นใจก่อน
อ่าครับ
ว่าได้ถือตังค์
นี่แหละครับแรงงานไทยอิสราเอลนะครับ แบบขำๆกับคลิปนี่บ่ได้มีอย่างมากมายนะขำๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อ ฝากกดติดตามนำเด้อครับ
ลูกเมียต้องมาก่อนครับคลิปนี้ผมขอฝากไว้ครับแจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว
ลูกเมียต้องมาก่อนครับ
อ้าว
นี่ไอดอลเลย
ฝากกดติดตามเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เออ ฝากเอฟ ซี
เจอกันคลิปหน้าครับ
ลูกเมียไปพร้อมด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ